ล่าสุดเช็คด่วนเราไม่ทิ้งกันสถานะไหนจะได้ แบบไหนที่ปัดตก จ่ายครบทั้ง สิบหก ล้านคนในวันที่ แปด พฤษภาคม สำหรับเพื่อนๆที่กำลังรอลุ้นผลกับการลงทะเบียนเงินเยียวยา จากรัฐบาลจากเราไม่ทิ้งกัน เตรียมตรวจสถานะให้ดีเพราะตอนนี้คลังชี้แล้ว เตรียมตรวจสถานะภายในวันที่ แปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และดำเนินการเรื่องสิทธิผู้ลงทะเบียนให้ครบทั้งหมดว่าใครได้สิทธิ์หรือปัดตก นายธนกรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่า จนถึงตอนนี้ระบบได้ทำการจ่ายเงินให้กับผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ไปแล้ว สิบเอ็ด ล้านคน จากผู้เข้าข่ายมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา สิบหก ล้านคน โดยยืนยันว่าภายในวันที่ แปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางโครงการเราไม่ทิ้งกัน จะดำเนินการจ่ายเงินรอบแรกหรือดำเนินการเรื่องสิทธิผู้ลงทะเบียนให้ครบทั้งหมด โดยนายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังอธิบายเพิ่มเติมว่ากระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการโอนเงินเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกัน แก่ผู้ที่ผ่านสิทธิจำนวน สิบหก ล้านคนภายในกลางเดือนพฤษภาคมนี้ โดยขณะนี้เราไม่ทิ้งกันระบบทำการจ่ายเงินเยียวยาไปแล้ว แปด ล้านคน ผู้ที่ผ่านการปรับปรุงสถานะ สองจุดหก ล้านคนก็จะได้รับการจ่ายเงินภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมนี้รวมการจ่ายเงินเยียวยาให้แก่ผู้ลงทะเบียนที่ได้รับสิทธิ์ ทั้ง สิบเอ็ด ล้านคนไม่เกินวันที่ แปด พฤษภาคมนี้สำหรับใครที่ผ่านเกณฑ์ แต่ยังไม่ได้รับเงินในเดือนแรก ก็จะได้รับรวม สอง เดือน รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท ในวันเดียวกัน สำหรับประชาชนที่ไม่ได้อยู่ในข่ายที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ในโครงการเราไม่ทิ้งกัน แต่ได้รับความเดือดร้อนนั้นทางเจ้าหน้าที่จะแบ่งแยกปัญหา และส่งมอบให้กระทรวงต่างๆที่มีการช่วยเหลือประชาชนอยู่ในขณะนี้ต่อไป ล่าสุดเปิดสถานะผ่านเกณฑ์ และวันโอนเงินเข้าบัญชีรวบยอด หนึ่งหมื่น บาท จากที่รัฐประกาศมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ซึ่งหลายๆคน ได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว โดยจ่ายเดือนละ ห้าพัน ระยะเวลา สาม เดือน เป็นทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนคนที่ยังไม่ได้รับเงินก็จะได้ สอง เดือน ทบกันเป็น หนึ่งหมื่น บาท โดยเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาทางเพจสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ได้มีการโพสต์ข้อความแจ้งความคืบหน้าของการลงทะเบียน ห้าพัน บาท จำนวน สาม เดือน โดยได้โพสต์รูปภาพระบุข้อความว่า หากหน้าจอขึ้นสถานะว่าท่านได้รับสิทธิมาตรการ ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่าน โดยเร็วที่สุด หมายถึงเงินน่าจะโอนเข้าบัญชี ในช่วงวันที่ ห้าถึงแปด พฤษภาคมนี้ และจะได้เงินรวบยอด สอง เดือนรวม หนึ่งหมื่น บาทเลย ทั้งเมษายนและพฤษภาคม ล่าสุดเผยวันเงินเข้าเราไม่ทิ้งกันเดือนพฤษภาคม เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้รวบรวมข้อสงสัยจากประชาชน เกี่ยวกับการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท ช่วยเหลือโควิด สิบเก้า พร้อมตอบคำถามดังนี้ เงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทในรอบเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเริ่มทำการโอนเข้าบัญชีเมื่อใด ตอบ ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือโควิด สิบเก้า ในรอบเดือนพฤษภาคม จะตรงกับวันที่ได้รับเมื่อเดือนเมษายน เช่น ได้รับวันที่ แปด เมษายน ก็จะได้วันที่ แปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ แปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับรอบ สอง และรอบ สาม ตามลำดับ ยกเว้นหากตรงกับวันหยุดราชการ หรือวันหยุดธนาคารจำเป็นต้องเลื่อนออกเป็นวันทำการถัดไป ทั้งนี้โครงการเราไม่ทิ้งกัน หรือมาตรการช่วยเหลือ ห้าพัน บาทนี้ เริ่มจ่ายเงินวันแรกของล็อตแรกเมื่อวันที่ แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้มีผู้ได้รับสิทธิ์ราวๆ สองจุดแปด แสนราย เท่ากับว่าหากใครที่ได้เงินในเงิน วันแรกของการจ่ายเงินในเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายน เงินก็จะโอนเข้าบัญชีตามวันเดิม แต่ถ้าเป็นวันหยุดก็ต้องเลื่อนออกไปเป็นวันปกติทำการนั่นเองอย่างไรก็ตาม นายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการช่วยเหลือ ห้าพัน บาท หลังดำเนินการมาแล้วครบหนึ่งเดือน ว่ามีจำนวนการลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านรายการ ปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกแล้ว คงเหลือผู้ลงทะเบียน ยี่สิบสี่ ล้านราย โดยพบว่าเป็นผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย คงเหลือผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์จำนวน ยี่สิบสองจุดสาม ล้านราย กระทรวงการคลังได้ใช้ฐานข้อมูลและระบบการคัดกรองคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนและพบว่ามีผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติจะได้รับสิทธิ์เนื่องจากมีสิทธิ์หรือเข้าข่ายจะได้รับสิทธิ์เยียวยาจากรัฐบาลผ่านทางกลไกอื่นอยู่แล้ว แบ่งเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรตามฐานข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร สี่จุดสอง ล้านราย เป็นข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ หรือผู้รับเบี้ยหวัด และผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิชดเชยรายได้ในระบบประกันสังคม หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านราย และมีผู้ขอยกเลิกการลงทะเบียน เก้าจุดห้า แสนราย ดังนั้นจึงมีผู้ที่เข้าข่ายสามารถได้รับสิทธิ์การชดเชยรายได้ตามมาตรการช่วยเหลือ ห้าพัน บาท จำนวนทั้งสิ้นประมาณ สิบหก ล้านราย ซึ่งเป็นผู้ผ่านเกณฑ์และจำนวน สิบจุดหก ล้านราย และคลังได้โอนเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่จำนวน เจ็ดจุดห้า ล้านรายอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีการโอนเงินช่วยเหลือผู้ได้รับสิทธิ์อีก สี่จุดแปด แสนราย ส่วนที่เหลืออีก สองจุดหก ล้านราย จะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ปี หกสาม กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาของรอบเดือนเมษายนด้วย รวมเป็น สอง เดือน โดยขอให้ตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่เว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการการช่วยเหลือ ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด สำหรับกลุ่มที่ขอข้อมูลการประกอบอาชีพเพิ่มเติม ยังคงเหลือผู้ที่ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก หนึ่ง ล้านราย โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อ ประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการเยียวยาอย่างรวดเร็ว และสำหรับผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์จำนวน สามจุดห้า ล้านราย ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์อยู่ระหว่างการลงพื้นที่เพื่อยืนยันตัวตนและตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ ซึ่งกระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการให้ทราบผลโดยเร็วต่อไป ล่าสุดเปิดตารางวันเวลาโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทรอบต่อไปธนาคารไหนได้ก่อนเช็คกันเลย ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทรวงการคลังจะโอนเงิน ห้าพัน บาท ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน สองจุดหก ล้านราย ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม โดยกลุ่มนี้จะได้รับเงินควบ สอง เดือน คือรอบเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม เป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาท โดยจะเริ่มโอนเงินในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี หกสาม เนื่องจากวันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤษภาคม เป็นวันหยุดราชการ โดยสามารถตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ ห้าพัน บาท สำหรับวิธีตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันมีดังนี้ หนึ่ง เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สอง กดที่คำว่าตรวจสอบสถานะ สาม ระบบจะเข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะ การลงทะเบียนมาตรการให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนโดยข้อมูลที่ต้องใช้ในการตรวจสอบสถานะมีดังนี้ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน วันเดือนปีเกิด สี่ จากนั้นระบบจะแจ้งว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใด สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันแล้วเท่านั้น จึงสามารถตรวจสอบสถานะได้ ล่าสุด มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ได้โพสต์วันเวลา การรับเงินจากธนาคาร โดยได้ระบุข้อความว่า มีเวลาโอนเงินธกสด้วยค่ะ ทุกครั้งไม่เคยเห็นทีมธกสค่ะ โดยโพสต์ดังกล่าวได้โพสต์เวลาโดยประมาณที่เงินจะเข้าของแต่ละธนาคารว่า เวลาตีหนึ่งสิบเอ็ดนาที ธนาคารกสิกร เวลาตีหนึ่งยี่สิบนาที ธนาคารธกส เวลาตีหนึ่งห้าสิบนาทีธนาคารออมสิน เวลาตีสองสิบเก้านาทีธนาคารไทยพาณิชย์ เวลาตีสามหนึ่งนาทีธนาคารกรุงเทพ เวลาตีสามยี่สิบนาทีธนาคารกรุงไทย เวลาตีสามสี่สิบนาทีธนาคารกรุงศรี เวลาตีสามสี่สิบสามนาทีธนาคารทหารไทยหรือธนชาต ธนาคารอื่นๆไม่ทราบเวลาที่แน่ชัด งานนี้รีบดูด่วนกันเลย เริ่มแล้วธนาธรแจกเงิน สามพัน บาทวันที่สอง กติกาแสนง่ายกว่าเมื่อวานอีก จากกรณีเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าคณะก้าวหน้าได้จัดคอนเสิร์ตออนไลน์ แฮชแท็ก เมเดย์ เมเดย์ เราช่วยกัน เพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ในไทย และได้ประกาศแจกเงิน สามพัน บาท ให้กับผู้ที่เดือดร้อนทันที อีกทั้งยังได้มีการนัดแนะหนึ่งทุ่มของวันนี้วันที่ สอง พฤษภาคม แจกอีกรอบ โดยวิธีการขอรับเงินในรอบที่สองนี้ ก็คือเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ของคณะก้าวหน้าอันล่าสุด เพื่อขอรับสิทธิ์เงิน แฮชแท็ก เมเดย์ เมเดย์ เราช่วยกัน โดยกรอกชื่อนามสกุล และบอกเหตุผลว่าจะนำเงินไปใช้ทำอะไร โดยให้สิทธิ์ทุกคนทำตามกติกาและมาก่อนเท่านั้น เงินทุกบาททุกสตางค์มาจากการบริจาคโดยประชาชนด้วยกันเอง หากอยากให้มีคนได้รับจำนวนมาก ต้องช่วยกันบริจาคให้มากที่สุด สามารถร่วมระดมทุนได้ที่ชื่อ บัญชีนางสาวพนิกาวานิช เลขที่บัญชี สี่ศูนย์เก้า สี่ห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้าแปด ธนาคารไทยพาณิชย์